ซื้อบ้านตอนไหนดีที่สุด
ตอนนี้แหละครับ บ้านหลังนี้ราคา 3 ล้านกว่าๆแต่เขาให้คืนสูงสุดถึง 500,000 บาทเลยนะ ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆกับฟังก์ชันที่จะได้แบบนี้ เนี่ยคุณจะได้พื้นที่โปร่งโล่งเข้าไปแบบนี้เลยทำให้คุณสามารถเลือกดีไซน์พื้นที่ได้อย่างอิสระ อยากจะจัดวางอะไรไว้ตรงไหนเนี่ยคุณสามารถเป็นผู้กำหนดเองทั้งหมดครับ แล้วก็มีหนึ่งห้องนอนชั้นล่างไว้ให้ด้วยนะ ปรับเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ work นะ จะบอกให้ บริเวณชั้น 2 มี 3 ห้องนอนด้วยกันครับ นี่คือห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้าน ชอบที่เขาดีไซน์บานช่องแสงขนาดใหญ่เอาไว้ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวเลยครับ ส่วนอีก 2 ห้องนอนสำหรับเจ้าตัวเล็กของบ้าน ขนาดกำลังดีปรับเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ แล้วที่ชอบมากๆอีกอย่างคือพื้นที่รอบบ้านเนี่ยเขามี space เหลือสำหรับให้เรา say hi ธรรมชาติของเราได้ แล้วบริเวณลานจอดรถหน้าบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการทรุดตัวนะครับ เพราะเขาลงเสาเข็มขนาดเท่ากันกับตัวบ้านไว้ให้เรียบร้อย แล้วทำเลตรงนี้อยู่ใกล้ทางด่วนวงแหวนลำลูกกาเพียง 5 นาที ใกล้รถไฟฟ้าสถานีคูคตด้วยครับ แถมสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็รอบโครงการเลย แล้วที่ฟอร์เล่วงแหวนลำลูกกาคลอง 5 ราคาดีมีเงินคืนให้ขนาดนี้ บอกเลยว่าต้องรีบแล้ว